ปีที่แล้วนี่เขาแบบใช้แบบกล้าๆกลัวๆนะครับ
<laughs>
นี่ปีนี้
ใช้เต็มที่เลยค่ะเต็มตัวเลย
เขา ใช้เต็มที่
ก็เลยใช้กับเงาะก่อน แล้วก็เห็นผลดีมากมันโทรมๆอยู่มันก็จะใบเขียวอะใช้
อืม
คู่หูเนี่ยค่ะ
แตกต่างกันแค่ไหน
มันก็ลดได้ครึ่งนึงอะค่ะ
อืม
ลดได้ครึ่งนึงคือได้ครบเลยอะค่ะ
อืม
ที่ทุเรียนโทรมๆเงาะโทรมๆที่ขาวๆอยู่นี่จะขึ้นมาเขียวหมดเลยค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้รองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์บริษัท World Class Innovation ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราด
ค่ะ
แล้วก็เราอยู่ที่ใต้ต้นทุเรียนค่ะ แล้วก็จะเห็นเลยว่าเราอยู่ในป่าเงาะด้วยนะคะ ตอนนี้มากับอาจารย์สหภาพ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับเจ้าของสวนเนาะแล้วก็จะมีผู้แนะนำ
อืมครับ อ่า
ครับผม
ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ของเรานะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเจอตัวจริงเสียงจริงของเจ้าของกันเลยค่ะว่าพี่เขาชื่ออะไรและพื้นที่นี้เป็นที่ไหนนะคะ
ดิฉันกฤษณามูลสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นชื่อม่วยค่ะ หมู่9อะค่ะตำบลประณีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ
ครับ
ผมสมพงษ์สนเถงครับอยู่หมู่บ้านหนองบัวตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดครับคือเป็นผู้แนะนำให้เจ๊ม่วย
อืม ให้รู้จัก
ให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเวอร์แพนครับปีที่แล้วนี่เขาแบบใช้แบบกล้าๆกลัวๆนะครับ
ค่ะ เราก็มาทดลองใช้ใช่ไหมคะ
ก็คือสนิทกันฮะแล้วก็อยากให้เขาทดลองใช้
ค่ะ
ก็ที่ว่ากล้าๆกลัวๆไม่กล้าเปิดใจใช้นี่ปีนี้
ใช้เต็มที่เลยค่ะเต็มตัวเลย
เขา ใช้เต็มที่
ปีกายก็ใช้ค่ะ ใช้แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาผลผลิต แต่เราเพิ่งจะมาเอาผลผลิตปีนี้
อืม
ก็เลยลองใช้กับเงาะดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
ก็เลยใช้กับเงาะก่อน แล้วก็เห็นผลดีมากมันโทรมๆอยู่มันก็จะใบเขียวอะใช้
อืม
คู่หูเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่ในพื้นที่กี่ไร่อะคะที่นี่
ประมาณเกือบ20ไร่ค่ะ
เกือบ20ไร่
ค่ะ
อ่ะเป็นเงาะสักเท่าไหร่คะเป็นเงาะสักกี่ต้นคะเป็น
เป็นเงาะประมาณ500กว่าต้นค่ะ
เพราะเราจะเห็นว่าเงาะกับทุเรียนก็คืออยู่ด้วยกันเลยไม่ได้แยกกันอยู่นะคะก็จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันเป็นทุเรียนที่อายุมีกี่ปีบ้างคะเป็นทุเรียน
ค่ะ มี20กว่าปีอยู่ประมาณ10กว่าต้นนะคะ
20กว่าปี 20กว่าต้น
จะอยู่ แล้วปลูกใหม่ประมาณ240กว่าต้น
ปลูกใหม่นี่คือตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะตอนนี้
4 ปีค่ะ
ให้ผลผลิตหรือยังเท่าไหร่คะตอนนี้
เพิ่งเริ่มเอาปีนี้ก็เริ่มเอาผลผลิตก็ประมาณ100กว่าต้นนะคะ
ประมาณ100กว่าต้น
เป็นหมอนทอง
อ๋อ
แล้วก็ก้านยาวมีนกหยิบ
ก้านยาว มีนกหยิบด้วย
ค่ะต้นนี้จะเป็นนกหยิบข้างหลังนะคะจะเป็นนกหยิบแล้วมีพวงมณี
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช้ตัวนี้เขาชอบเข้ามาดูแต่เขาก็เหมือนเนี่ยเขายังไม่ทดลองใช้
ไม่กล้าทดลอง
คือยังไม่กล้าใช่ไหมคะก็คือยังไม่เปิดใจ
ไม่กล้าทดลองใช้ บางคนเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยมันแพงของแค่นี้
อ่า
แต่เราว่ามันไม่แพงถ้าเราใช้แล้วเรารู้ว่ามันได้ผลดีอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ไม่กล้าแต่เราอะกล้า
อืม
คือปีนี้ใช้ได้เต็มที่เลยกับเงาะนี่ ถือว่าโอเค เพราะได้เอาปุ๋ยตัว
หญิงเกษตร
หญิงเกษตร
หญิงเกษตร เราก็เพิ่งใช้ครั้งแรกอะค่ะอันนั้นคือเป็นปุ๋ยทางดิน
เป็นปุ๋ยดิน ค่ะและอย่างคู่หูเนี่ยปีนี้ก็คือมาใช้เต็มที่แล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของเอาลูกละแล้วตอนนี้เราลองมาถามดูเรื่องต้นทุนกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างตอนที่พี่ม้อยใช้เมื่อก่อนเนี้ยก่อนหน้าที่จะมาใช้คู่หูกับหญิงเกษตรใช่ไหมคะเราใช้ตัวอื่นๆอะเราเปรียบเทียบต้นทุนได้ไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่แตกต่างกันแค่ไหน
มันก็ลดได้ครึ่งนึงอะค่ะ ลดได้ครึ่งนึง เพราะว่าถ้าเรานั่นจริง ๆ เราต้องฉีดยาฮอร์โมน แล้วก็ปุ๋ยช่วยด้วย
อ่า
แต่อันนี้คือเรา ฉีด อย่างเดียวเลยใช้
ก็ครับ
เป็นชุดก็น่าเยอะ
ตัวนี้ถี่ก็คือยืดขั้วเหนียวด้วย
อ่า
แล้วก็ใบแก่ด้วย คือได้ครบเลยอะค่ะ
อืม
ที่ทุเรียนโทรมๆเงาะโทรมๆที่ขาวๆอยู่นี่จะขึ้นมาเขียวหมดเลยค่ะ
อืม
ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนที่ทำสวนด้วยกันนะคะ เราก็พูดไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> ให้มาลองเปิดใจลองใช้ดูอะค่ะว่าคู่หูเนี่ยค่ะ เขาใช้ดีจริงๆค่ะ
ถ้าไม่เชื่อให้เข้ามาดูได้เนาะ
ใช่ค่ะ เข้ามาดูได้ หรือเบอร์โทรศัพท์ลองคุยได้ค่ะ
ให้เข้ามาดูที่สวนได้ <laughs> หรือว่าโทรศัพท์มาถามก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ ได้
ช่วงนี้เราก็ขอขอบคุณเจ๊ม่วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่
ขอบคุณค่ะ
เปิดโอกาสให้เราได้มาสัมภาษณ์เพื่อ
ครับ
ค่ะ
เป็นวิทยาทานสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับในช่วงนี้ก็ขอเชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศนะครับมาช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรเคล็ดลับนิดนึงครับย้ำเตือนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งถ้าจะให้ได้ผลดีและแตกต่างต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
เสมอ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ย้ำต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
เสมอ
ค่ะ
จะเห็นผลดีและแตกต่างนะช่วงนี้เราทั้ง4คนด้วยกันขอลาทุกท่านไปก่อนครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวิร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
เวอร์แพนหญิงเกษตร ใช้แล้วลุยใช้แล้วรวย ช่วยเวิร์บนี่เย้